สวัสดีครับทุกคน เราจะพบกันนานนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับอร่อยง่าย by กัง ช่วงอร่อยนอกบ้านนะครับผม วันนี้จะพามาทานอาหารฝรั่งเศสอิตาลีไทยนะ เป็นภัตตาคาร เอ่อ ซึ่งเด่นอาหารพวกนี้นะครับผม ชื่อ Ars Longa ครับ อ่า ข้างในมีเมนูอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกัน ครับผม อ่าครับ ก็ไปดูกันครับ ครับ แล้วก็มาถึงรายการแรกของเรานะครับ ชีสบูราต้ากับมะเขือเทศท้อเนื้อครับ เสิร์ฟสไตล์อิตาเลียน น่าทานมากครับ ชิมดูหน่อย อ่า อืม รสชาติหอมอร่อยเข้ากันมากเลยครับ มะเขือเทศท้อเนื้อเนี่ยเป็นมะเขือเทศที่มันพันใหญ่หน่อยนะฮะ แล้วเข้ากับชีสนี่มากเลย อร่อยครับ เมนูถัดมาก็เป็น เอสคาโต้นะครับ หอยทากฝรั่งเศสครับ ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสเลย อืม รสชาติอร่อยครับ ทานง่ายไม่ได้ทานยากอย่างที่คิดนะฮะ กำลังหนึบนุ่มเหนียวนิดนึง อร่อยครับ หอม เมนูถัดมาก็เป็นเครื่องดื่มนะครับ Washington Apple Tea ครับ สาวๆคงชอบครับ ทานง่ายหอมอร่อยด้วยครับ อันนี้เป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ลองชิมดู ครับ ก็จากแปดเต็มสิบครับ ประมาณนี้ แล้วเขามีเป็นช็อตด้วยนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ เอ่อ เป็นช็อตเหมือนจะหวานมันจาก เอ่อ ตัวครีมเนยมากกว่าครับ ลองชิมดูครับ ส่วนขนมปังของทางร้านนะครับ ทำเองหมดเลยครับ รวมถึงเนยด้วยครับ ที่ทานดูนะฮะ ขนมปังกรอบนอกนุ่มใน อร่อยครับ นี่เป็นอาหารที่คนไทยก็คุ้นเคยกันดีฮะ ยำแซลมอนครับ รสชาติถูกปากคนไทยแน่นอนฮะ เอาละผักขมอบชีสของนี่จะเป็นไง ก็หอมครับ เท่าที่ลองทานดูอร่อยเลยครับ กำลังดีเลยครับ หอมครับ เอาละถัดมาก็เป็นสปาเกตตี้หอยตลับครับ ทำมาดีครับ ออกกลมกลมกล่อมมากครับ ชวนทาน ทานง่ายด้วยครับ อันนี้เป็นเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ขาแกะนิวซีแลนด์ตุ๋นกับซอสพะแนง ก็ นุ่มหอมอร่อย เอ่อกลิ่นแกะไม่มากเลยครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเข้ากับพะแนงได้อย่างดี เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเมนูนี้ถ้ามาที่นี่ครับผม สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งแหนมเบคอน เป็นเมนูที่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามาที่นี่แล้วเป็นอันดับต้นๆเลยฮะ หอมน้ำพริกแห้ง หอมทั้งแหนมเบคอน เส้นขนาดเล็กอร่อยมากครับ ปลาเรนโบว์เทาอบทั้งตัวนะครับ จากตุรกีนะฮะ อันนี้แนะนำให้ลองทานดูนะครับ ถ้ามาแล้ว ขอลองทานหน่อยครับผม เป็นปลาที่ก้างเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก้างเยอะมาก ถัดมาเป็นสายของหวานแล้วครับ เป็นอัฟโฟกาโต้ครับ กับเอสเปรสโซ่ครับ ส่วนอันนี้แนะนำนะครับ ไอศครีมมะนาวดองของเด็ดครับ มันจะไม่เหมือนไอศครีมมะนาวที่เราทานกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเค็มอยู่ด้วย เข้าความเปรี้ยวด้วยเป็นอย่างดีเลย ขอลองดูหน่อยนะครับ อืม เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดครับสำหรับไอศครีมนี้ลองดูครับ แล้วอันนี้ก็เป็นค่าเจ็บตัวสำหรับวันนี้ทั้งหมดนะครับ
อ่าครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวอ่าร้านอาหารฝรั่งเศส Ars longa นะครับ สั่งมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าคงเอ่อรีวิว เฉพาะอาหารที่น่าทานนะครับผม <coughs> ที่เราเห็นว่าน่าจะรีวิวครับผม อ่าที่จริงนี่เป็นอาหารฝรั่งเศสทางตอนใต้นะครับ ซึ่งติดกับพรมแดนอิตาลีนะฉะนั้นจะมีการ mix ระหว่าง culture ของอาหารนิดนึงนะ เป็นอาหารทานง่ายครับที่นี่ โอเคครับ อ่ายังไงก็ลองมาทานกันดู แล้วก็พบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไปนะครับ ในที่ถัดไปนี่จะเป็นที่ไหน อ่าเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ